ไม่รู้ว่าโอเวอร์หรือเปล่านะแต่คือหนาวจริงๆต้องห่มผ้าแลน อันนี้ระหว่างทางที่จะขึ้นไปดอยอ่างขาง วันนี้เปิดกระจก แล้วก็ อยากจะบอกว่าหนาวมากนี่บอกว่าบ่าย 3กว่านะไม่ใช่หน้าหนาวนะ หนาวมาก ลมแบบโคตรหนาวอะ แต่อยากจะบอกว่าไม่มีสัญญาณนะคะใครติดต่อไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยว ธรรมชาติ อีกไกลไหมเนี่ยตอนนี้สูงเท่าไหร่คะ 1,600 ฟุตจากระดับน้ำทะเล จากระดับพื้นถนนเหรอ
น้ำทะเล
พื้นถนนใช่ไหมน้ำทะเล เหนือไม่มีทะเลแล้วทำไงอะ
ไม่รู้ว่า
<laughs> ไม่ได้มีใครแบบว่ามีสาระนะคือบอกให้รู้เอาไว้แค่นั้น แต่แบบว่ามองไปนี่แบบเห็นทั้งเมืองแบบ สวยงามแล่นแป๊ะ
ไม่รู้จากพื้นถนนหรือว่าจากระดับน้ำทะเล
นั่นสิ มีลานกางเต็นท์ด้วยคือเขาบอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วน่า จะนอนค้างข้างบน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวนะแต่แบบหนาวมากคิดดูว่าถ้าได้นอนค้างข้างบนนี่แบบจะดีมาก ติดอยู่นิดเดียวไม่มีตังค์ ตังค์มีแล้วเก็บไว้ใช้อย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีซื้อของฝากในวันสุดท้ายที่กลับบ้าน เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นชาวเขา อุ้ยมีม้าด้วยอ่ะม้าเขาอ่ะม้าเขา ม้าบนเขา จะให้ดูข้างหน้ากันนิดนึง นี่เห็นม้าไหมม้าตัวสีขาว ม้าร้องยังไง <laughs> ม้าร้องโมโม โอ้ยอากาศเย็นมากเลยอ่ะ เอานะจ๊ะ ว้าวเห็นเต่าด้วย ข้างล่างคือเมือง นอแลนี่ไงที่พี่เขาบอกว่าเคยไปดูนอแล ไปไหนเนี่ย
ตรงขึ้นตรง ตรงขึ้นป่ะ ขึ้นขึ้นดีกว่า
ชมวิวลานกลางเต็นท์
แหมให้หนูกรอกน้ำขับแบบนี้กรอกได้นะ
อ่ะ จะบอกว่า อีกนิดนึงเพราะว่าทางมันชัน
ขึ้นหรือว่า ขึ้นเขียนว่าวงเล็บดอยอ่างขาง
ทางมันชันแบบชันมากๆต้องพักรถ คิดดูว่าเมื่อกี้คุยกับพี่เขาก็บอกว่าถ้ามาหน้าหนาวนี่คือแบบว่าน้ำแข็งเกาะตอนเช้าแบบเกาะเป็นแม่คะนิ้ง บรรยากาศน่ามามากเลยแต่ว่าถ้าให้ขับรถมาเองคงไม่กล้า ถ้าให้มาเที่ยวเองก็คงไม่ไหว น่ากลัวน่าหวาดเสียวแต่ว่าสวยมากๆเราก็ต้องเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปชมโครงการหลวงกันไม่รู้เสียค่าเข้ากี่บาท แล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป